สวัสดีครับ ผมชื่อนายภัทรพล อินทิพย์ วันนี้จะมาต่อวงจรควบคุมแบบค้างตำแหน่งโดยใช้รีเลย์ครับ
วิชาเขียนแบบเรียนห้องนี้นะ
เออวันผูกของเฮียนกับจานอ๋อขอปฏิบัติเลยอ่ะ เออแม่น
เรียนห้องนี้ เรียนห้องก็รอด
อย่าปากดีครับไอ้สัตว์ ขี้มาหันเวลาให้กระโดดแล้วหาไปกดใส่สโคปอะ เออคือขิงอย่าขิงว่าโทรศัพท์ขิงเป็นสี่ห้าหมื่นแล้วขิงเว้นดีกว่าห้าวันจ้ะนะ ไอ้โอ้ยเป็นแบบ ห้ากับมีอยู่ห้าอยู่บ้านนั่นนะ
เข้ามาเลยครับเข้ามาเลย
มาคือเข้า
บน บนหนุ่มเกาหลีมันก็
มันเข้าได้เลย
สายไม้แผงไม้ว่ะโอ้โห
ไม่แข็งไม่
โคตรดีอ่ะ
นุ่มลูกกำเนิด
ลูกเลมอนมันเป็นได้เกิน ลูกเด มันเนี้ยมันเนี้ย ห้าม ฮะมันสิ่งเดียวที่บรรลุมยากมาได้คือวิ่ง เพราะมันเป็นได้เกิน อย่ามาห้อนเนาะ ชนะกะ เออแล้วคิงกดออนเกมแทนเลย เออ เอาโก บนทักทายเป็นภาษาเกาหลี ทักทายเป็นภาษาเกาหลีเหรอ เออสไลด์อยู่ แม่นโอ้กับมันเห็นหมด ของชิมิออกศูนย์จุดห้า
มีกับปะ
กะ อันนี้สามกล้องอ่ะของโบดอ่ะ
สองกล้องอย่างเดียวห้า
เราของชิงเหรอ ของของชิงกับของโบดใครแบดอึดเลยกัน อะไรนะ
มันได้ชุดใหม่แกมีทรงผมใหม่ด้วยเดี๋ยว
โอ้
เฮ้ยมันนุ่มแมงรูตูนฮะตะกี้
รูตูเทียอะไร
ใส่ทรงมอฮอบ ห้าว่าจะใส่ทรงมอฮอบห้ามแล้ว
เฮ้ย ตึงตึง ตึงตึง
คิงเก็บก้นแหละคิงบาเจอหมูห้าหลายวันคิงเก็บก้นเลยมันเหรอ
นั่นเบาเบา
คิดถึงจะเลยไหมนะ
ไอ้ที่แบบ
กระทายที่อยู่มีกันฟันอ่ะไอโฟนอ่ะ
เจ้าของไม่ได้บอก อันนี้มาดูกัน
แก่เลยอ่ะ
นี่ขี้เปียเออ ของใช่สอย
แกขอภาพมันเสียได้ไหม
เฮียพิษพิษพิษมาหาละโอ้ย
ฉันคงไม่คิดอะไรฉันรู้ว่าเราสองคนไม่ได้เป็นอะไรกัน
ถูกหรือเปล่าวะ
ลองดู
มีตอนยิงมาตัดใส่เนี่ย
มีไฟออกก่อน
มาดูการทำงานนะครับ
เอ้ย เอ้ย ครับ สุดเกิน
ผมครับ